วันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มอเนกประสงค์กันนะคะ จริงๆมันเป็นน้ำจิ้มปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ ซึ่งแม่ขุนทองเคย ร่ำเรียนมานะคะ เวลาสมัยก่อนเวลาใครจะเรียนเชฟต้องบินไปเรียนถึงต่างประเทศนะคะ อันนี้แม่ขุนทอง ศึกษาจากอาจารย์ท่านเป็นลูกครึ่ง เวียดนามนะคะ สิงคโปร์นะคะ อาจารย์เฉียนนะคะ ท่านก็กรุณาแนะนำมานะคะ เราเรียนมาตั้งจะ 30 ปีแล้วนะคะ เพิ่งจะได้เอาออกมาใช้นะคะ แต่ก็ทำทานอยู่ตลอดไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ ทีนี้เริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดง 1 ขีดนะคะ 100 กรัมนะคะ แล้วก็กระเทียมจีนนะคะ100 กรัมนะคะ อย่างละ 1 ขีดนะคะ แม่ขุนทองก็มาล้างทำความสะอาดนะคะ กระเทียมก็ปอกเปลือกนะคะ พริกก็เด็ดคั่วนะคะ เสร็จก็เอามาต้ม นะคะ ต้มให้ กลิ่นฉุนของพริกกับกระเทียมหายไปนะคะ แล้วก็มาสะเด็ดน้ำไว้นะคะ แล้วเราเดี๋ยวจะมาปั่นกับน้ำส้มสายชูอะไรพวกนี้นะคะ ปั่นให้ละเอียดแล้วค่อยเอามาเคี่ยวกับน้ำตาลอีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูนะคะ 400 ml นะคะ หรือคนจะชั่งก็ 400 กรัมได้นะคะ กรัมกับ ml ก็จะใกล้เคียงกันนะคะ มีน้ำสะอาด 250 ml นะคะ หรือ 200 กรัมก็ได้นะคะ เกลือปรุงทิพย์นะคะ เพื่อความสะดวกนะคะ มันก็หาง่ายดีนะคะ เกลือปรุงทิพย์3 เศษ1ส่วน2ช้อนโต๊ะนะคะ 3 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ 750 กรัมนะคะ แค่นี้นะคะ ส่วนผสมไม่ได้มีอะไรมากนะคะ อันดับแรกเราก็จะต้องปั่นพริกนะคะ ให้ละเอียดก่อน ค่ะ แล้วเราก็ แม่ขุนทองเอาพริกไปปั่นนะคะ กับน้ำส้มนะคะ น้ำส้มสายชูแล้วน้ำสะอาดนะคะ ปั่นพอหยาบนะคะ ไม่ถึงกับต้องละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมทุกอย่างเลย น้ำตาลทราย 750 กรัมนะคะ น้ำสะอาด เราก็ผสมกับน้ำส้มสายชูในการปั่นไปด้วยนะคะ แม่ขุนทองกล่าวโดยสรุปเลยนะคะ น้ำส้มสายชู 400 กรัมหรือ 400 ml นะคะ น้ำสะอาด 250 ml นะคะ เกลือปรุงทิพย์นะคะ 3 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็มีน้ำสะอาด 250 ml หรือ 250 กรัมนะคะ แล้วก็ตั้งไฟนะคะ ตัวนี้ต้องใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ น้ำจิ้มก็จะออกมาใสนะคะ เราเคี่ยวพอให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วเดือด นะคะ เดือดสัก 5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีกระเทียมที่เราปั่นไม่หมดนะคะ เดี๋ยวแม่ขุนทองเอาไปสับอีกทีนึงนะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวเสร็จหมดแล้วนะคะ ค่อยๆคัดเอานะคะ ไปสับแล้วก็ใส่ลงไปใหม่อย่างเงี้ยนะคะ มันปั่นถ้าเผื่อปั่นละเอียดมากเกินไปนะคะ พริกมันก็จะ มันเผ็ดไปนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้แม่ขุนทองก็จะตั้งชื่อเป็น น้ำจิ้มอเนกประสงค์นะคะที่จะใช้ได้กับทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะ เป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ ดัดแปลงเป็นสูตรของคนไทยแล้วนะคะจากสูตรของเวียดนามนะคะจริงๆมันเป็นน้ำจิ้มปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะก็จะทานได้กับไก่ทอดหมูทอดอะไรต่างๆนะคะ พวกอาหารทะเลยังทานได้เลยนะคะพวกของทอดนะคะ หรือของนึ่งอะไรได้หมดนะคะ บางคนก็เอาไปเป็นน้ำจิ้ม ข้าวมันไก่ทอดอย่างนี้ก็ได้นะคะมันอเนกประสงค์จริงๆนะคะอยากให้ทดลองทำกันนะคะเพราะมันจิ้มได้หลายอย่างนะคะลูกชิ้นทอดนะคะปอเปี๊ยะทอด นะคะได้หมดเลยนะคะไส้กรอกอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่อะไรก็ได้นะคะแม่ขุนทอง บรรยายไม่หมดเลยนะคะมันอเนกประสงค์จริงๆนะคะก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นซอสนะคะน้ำจิ้มอเนกประสงค์ก็แล้วกันนะคะ เด็กๆก็ชอบนะคะถ้าคนไม่ชอบเผ็ดนะคะก็ใส่พริกไปนิดนึงนะคะ ตามสูตรมันแม่ขุนทองใส่ประมาณ100 กรัมนะคะ กระเทียมก็100 กรัมอย่างเงี้ยนะคะ พวกเครื่องปรุงใช้ไม่มากนะคะตัวนี้นะคะก็งบประหยัดดีนะคะแล้วแถมอร่อยด้วยนะคะจะออกเปรี้ยวนำหวานนะคะ แล้วก็พอเราเคี่ยวเราสามารถเก็บได้เป็นปีเลยนะคะตัวนี้นะคะ พอตอนที่เราเคี่ยวแล้วเสร็จใหม่ๆมันจะยังเหลวใช่ไหมคะพอเราปล่อยให้มันเย็นตัวนะคะมันจะหนืดขึ้นนะคะแล้วเราก็เอาใส่ แม่ขุนทองแนะนำเป็นโหลแก้วนะคะ โหลแก้วปิดฝานะคะพอเย็นตัวแล้วเราโหลแก้วปิดฝาแล้วเราก็เอาใส่สูตรนี้อร่อยลงตัวจริงๆนะคะอยากให้ทำนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนมันเดือดนะคะ พอเดือดเราก็จะใช้ได้แล้วนะคะก็ปล่อยให้เย็นนะคะแล้วก็เอามาใช้ได้แล้วนะคะ พอเย็นตัวแล้วมันก็จะหนืดขึ้นนะคะ ไอ้พวกที่กระเทียมที่มันไม่ละเอียดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลนะคะเราสามารถที่จะช้อนมาแล้วก็สับใส่ไปใหม่ได้นะคะเพราะมันสุกหมดแล้วนะคะการที่จะเน่าเสียมันยากนะคะเพราะทุกอย่างแม่ขุนทองจะต้มหมดเลยนะคะพริกนะคะ แล้วก็ พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็กระเทียมนะคะเราเอามาต้มนะคะล้างให้สะอาดแล้วเอามาต้มก่อนแล้วค่อยทำนะคะ ทุกๆอย่างที่ใช้ทำ มาหากินในวันนี้นะคะก็ต้อง ขอบพระคุณครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ กรุณานะคะ แนะนำอบรมสั่งสอนนะคะให้แม่ขุนทองมีวันนี้นะคะ ส่วนใหญ่ท่านอาจารย์ทุกท่านท่านก็จะไม่ชอบให้เปิดเผยรายละเอียดของท่านนะคะ ทั้งๆที่ท่านก็เป็นมาสเตอร์เชฟนะคะ ที่มีชื่อเสียงมากของโลกเลยนะคะ นะคะ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆนะคะ ลองทดลองทำกันนะคะ ค่ะ